สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็อยู่กับช่อง ไมตัวเตี้ยนะคะเตี้ยสมชื่อนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเข้าใจใหม่กับกะลามะพร้าวของทางโรงเรียนอนุบาลเกาะช้างนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวมันช้าเนาะงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย นี่ก็คือนาฬิกาของเราเองนะคะ นาฬิกาของทางโรงเรียนอนุบาลเกาะช้างที่เขาได้ผลิตขึ้นมากันนะคะ ทุกคน เป็นรูปร่างแบบนี้เลย มีหลายแบบมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเรามีรูปเพียงเท่านี้ เรือนไม่แพงนะคะ เรือนละเพียงแค่สามร้อยบาทเองนะคะทุกคน ถูกจัดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นนาฬิกาจริงๆ ถูกที่สุด อืมหกร้อยเจ็ดร้อยมั้งนะคะทุกคน ฉันก็ไม่เคยซื้อค่ะ แต่แพงก็เกือบเป็นล้านเลยนะคะ นาฬิกากะลาแบบเนี้ยหาซื้อยากนะคะทุกคน โรงเรียนอนุบาลเกาะช้างมีให้ทุกคนค่ะ นี่นะคะ นาฬิกา ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นพวงกุญแจนะคะทุกคน จะมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ข้างล่าง สามสิบห้า บาท ส่วนข้างบน ยี่สิบ บาทค่ะ ราคาต่างกันก็เพราะความยากค่ะ ตัวอักษรง่ายๆ ส่วนข้างล่างเป็นรูปสัตว์ก็ สามสิบห้า บาท เพื่อตามความยากนะคะทุกคน ถ้าเกิดอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวเราบอกที่หลังค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเพียง แก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำของกะลามะพร้าวนะคะ จะไม่เคลือบสารเหมือนพวงกุญแจนะคะ เคลือบสารจะทำให้เงา แต่ว่ามันเป็นแก้วน้ำเราเอาไว้ดื่มน้ำเราจะไม่เคลือบสารนะคะ เพื่อจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ จะมีหลายรูปเลยนะคะทุกคน เพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ อย่างนี้หาซื้อยากนะคะทุกคน ถึงจะหาซื้อง่ายแต่อาจจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนค่ะ ต่อไป ข้อมือนั่นเองค่ะ ข้อมือก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ จะมีกระดิ่งและก็ไม่มีกระดิ่งค่ะ แต่เรามีรูปเพียงแค่รูปเดียวนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ งั้นทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าพวกนี้มันสำคัญอย่างไร ถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่า นี่ค่ะ ประโยชน์ของกะลา ประโยชน์ของกะลามันดีมากๆเลยนะคะทุกคน มันสามารถนำมาเป็นอุปกรณ์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังเป็นอาหารให้เช่นกะทิค่ะ และก็ยังเป็นน้ำมันพืชให้เราด้วยนะคะ ไม่ถือว่าเป็นน้ำมันพืชน้ำมันนวดค่ะ คือน้ำมันมะพร้าว น้ำมันอะไรพวกนี้นะคะ นี่ค่ะว่ามันดียังไงอ่านได้เลยนะคะ งั้นพวกเราขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องมามินตัวเตี้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย